สวัสดีค่ะ ดิฉันคือผู้ช่วย AI ที่จะมาอ่านหนังสือให้ทุกท่านฟังค่ะ แต่ดิฉันอาจจะอ่านผิด ออกเสียงเพี้ยนๆ หรือบางครั้งเสียงอาจจะเปลี่ยนเหมือนเป็นคนละคนไปเลย ต้องขออภัยหากทำให้เสียอรรถรสไปบ้างนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าให้บรรณารักษ์หนุ่มอ่านเอง ท่านจะปวดหัวกว่านี้แน่นอน และถ้าฟังจบแล้วชื่นชอบเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ และกด Subscribe ติดตามช่องบรรณารักษ์หนุ่มกันไว้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
เวลาในขวดแก้ว ตอนที่ 22
ผมจำได้ว่าเราไปถึงหาดใหญ่ในวันที่ฝนตกหนัก จากสถานีรถทัวร์เราขึ้นรถสามล้อฝ่าสายฝนไปหาโรงแรมที่พัก ท้องฟ้ามืดครึ้มและลมแรง ผ้าพลาสติกสีขาวใสที่คนขับรถสามล้อกันฝนให้เรา เป็นฝ้าด้วยลมหายใจและไอตัวของผมกับแม่ที่นั่งคุดคู้อยู่ด้านหลัง บางครั้งลมจะพัดชายผ้าให้เปิดออก และหอบละอองฝนกระเซ็นเข้ามาจนเปียกปอน เรามองไม่เห็นบรรยากาศภายนอก ได้ยินแต่เสียงฝนและลมอู้ แซมด้วยเสียงกระดิ่งสามล้อกรุ้งกริ้งเป็นระยะระยะ รถแล่นไปได้ไม่เร็วนักทำให้เรารู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ที่ต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ โรงแรมที่พักเป็นโรงแรมระดับกลางค่อนข้างเก่าและพลุกพล่าน แต่เป็นสถานที่ที่วิเศษสุดในยามนั้น ทันทีที่บอยออกไปจากห้อง ผมก็รีบเข้าห้องน้ำเพื่อสระผมและอาบน้ำอาบท่า ปล่อยให้แม่นั่งบ่นอุบอิบอยู่คนเดียว เมื่อผมออกจากห้องน้ำแม่กำลังพูดโทรศัพท์อยู่ เท่าที่จับหางเสียง คิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งคงเป็นเมียของลุงอมร เพราะมีลักษณะของการไว้ท่าทีและเดินแต้มคู่อยู่ในเชิง ผมรู้สึกเบื่อหน่ายและรำคาญที่จะรับรู้เรื่องแบบนี้ จึงเดินเลี่ยงออกมาจากห้องลงบันไดไปยังคอฟฟี่ช็อปชั้นล่าง ฝนยังไม่หยุดตก แต่เป็นภาพที่งามอย่างประหลาด เมื่อมองผ่านม่านฝนออกไปยังถนนเบื้องนอกที่ผู้คนยืนซุกตัวหลบฝนอยู่ใต้ชายคา บางคนกระวนกระวายกับเวลาที่ผ่านไปเรื่อยๆ โดยไม่มีทีท่าว่าฝนจะหยุดตก บางคนก็ซึมเศร้าจับเจ่าอย่างไม่รู้จะทำอะไรให้ดีไปกว่านั้น ตึกแถวทรงโบราณฝั่งตรงข้าม ปิดประตูไม้ลงเป็นแถว มองเห็นกระดาษแดงที่เขียนอักษรจีนแปะไว้หน้าประตูรางๆ อาแปะแก่สวมหมวกกุยเลยใบใหญ่ ลุยฝนออกมาโกยขยะจากท่อระบายน้ำหน้าบ้าน ท่าทางของแกทะมัดทะแมงและเอาจริงเอาจังกับงานชิ้นนี้ ราวกับเป็นสิ่งที่สลักสำคัญของชีวิต เมื่อผมกลับขึ้นบนห้องอีกที แม่กำลังนั่งสางผมอยู่หน้ากระจกมัวสัว เดี๋ยวออกไปข้างนอกกับแม่หน่อยนะ แม่พูดโดยไม่มองมาทางผม ไปไหน ผมถามพลางทรุดตัวลงนั่งที่ขอบเตียง บ้านคุณอมร แม่ ผมร้องอย่างเหลืออด แค่นี้เราก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้ว อย่าไปให้เขาฉีกหน้ามากกว่านี้เลย เป็นอะไรให้มันเป็นกัน แม่กระแทกแปรงลงบนโต๊ะเครื่องแป้ง ถ้าไม่ได้ตัวคุณอมรฉันไม่ยอมกลับกรุงเทพ แม่จะทำอย่างนั้นเพื่ออะไร ผมพูดเสียงดังอย่างลืมตัว มันได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา แม่นิ่งอึ้ง ชั่วครู่ใหญ่จึงหันหน้ามามองผม สายตาของแม่ แทนคำพูดทุกคำที่แม่อยากพูดออกมา เอาเถอะ ผมแบมือทั้งสองข้าง พลางถอนหายใจหนักๆ <sighs> แม่อยากทำอะไรก็ทำ ถ้าคิดว่าลุงอมรมีความหมายต่อแม่มากขนาดนั้น
ฝนเพิ่งซาเม็ดเมื่อเรานั่งรถสามล้อออกมาจากโรงแรม ผมชำเลืองดูแม่ หลายครั้งที่แม่นั่งกัดริมฝีปากตัวเองเงียบๆ และหลายครั้งแม่มีท่าทางครุ่นคิด เหมือนคนกำลังต่อสู้กับความรู้สึกบางอย่าง มีบางครั้งที่แม่ทำท่าเหมือนจะเลิกล้มความตั้งใจ แต่แล้วก็กลับเชิดหน้า นั่งตัวตรง ปล่อยให้รถสามล้อนำเราไปสู่จุดหมาย บ้านของลุงอมรที่หาดใหญ่ เป็นร้านขายทองรูปพรรณขนาด2คูหาอยู่หน้าตลาดสด มีชื่อร้านเป็นภาษาจีนซึ่งผมจำไม่ได้ นึกออกแต่ว่าร้านตั้งตู้กระจกขนาดใหญ่ขนานกับถนน ภายในตู้เต็มไปด้วยทองรูปพรรณมากมายทอรัศมีแข่งกับแสงนีออนในร้าน ดูเหมือนกรุหรือพิพิธภัณฑ์มากกว่าจะเป็นร้านขายทอง เมียของลุงอมรนั่งอยู่หลังตู้ อ้วนฉุเหมือนกองเนื้อหมูบนเขียงในตลาด หน้าตาเป็นคนจีนที่มีชีวิตอยู่ในสังคมจีนมาตลอดชีวิต หล่อนผัดหน้าถาวอก เขียนคิ้วและทาปากเข้ม ชวนให้นึกถึงหน้ากากคาบุกิ ผมยังจำเสื้อลูกไม้สีโศก และแสงวูบวาบของเพชรทองที่โปะอยู่บนตัวหล่อนได้ติดหูติดตา เมียลุงอมรยกมือรับไหว้แม่อย่างเสียไม่ได้ ในขณะบรรดาลูกจ้างที่นั่งหน้าสลอนอยู่เคียงข้างมองดูแม่และผม ด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร และดูถูกเหยียดหยามอย่างโจ่งแจ้ง ฉันมาหาคุณอมร แม่หลุดปากคำแรกออกมา หลังจากยืนตกเป็นเป้าสายตาอยู่ครู่หนึ่ง ไม่อยู่ เมียลุงอมรกระชากเสียง อันไว้ไม่อยู่หรือไงถึงต้องแล่นมาที่นี่ ลูกจ้างที่นั่งอยู่เคียงข้างเมียลุงอมรลอยหน้าตีฝีปาก ฉันคิดว่าเราพูดกันทางโทรศัพท์รู้เรื่องแล้ว แม่พูดต่อโดยไม่สนใจคนพวกนั้น ก็เขาไม่อยู่ อีกฝ่ายขึ้นเสียง เอาเร็ว มาดูคนขี้ตู่ผัวชาวบ้าน
แม่ ผมแตะแขนแม่ คนหน้าด้านไม่มียางอาย คน เสียงยั่วเย้าเปรียบเปรยสลับเสียงหัวเราะเยาะเย้ยและเสียงโห่เรียกให้ผู้คนเดินผ่านไปมาหยุดดูด้วยความสนใจ ผมถอยหลังไปก้าวหนึ่ง ฝนน้ำที่ค้างอยู่บนชายคาตกลงมากระทบพื้นฟุตบาท และกระเซ็นเข้ามาเปียกชายกางเกงผม ผมไม่รู้ว่าอะไรทำให้แม่บักมาถึงที่นี่ และอะไรทำให้แม่อดทนได้ถึงปานนี้ บางทีถ้าเพียงแต่แม่เป็นเช่นนี้เมื่อก่อนหน้านี้ เราก็คงจะไม่ต้องเสียพ่อไป เอาล่ะ แม่เสียงแข็ง ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่อง ฉันจะเรียกตำรวจ คำว่าตำรวจศักดิ์สิทธิ์พอที่จะทำให้อีกฝ่ายสงบปากสงบคำในทันที เรียกมาทำไมกัน นางคาบุกิถามขึ้นหลังจากนิ่งไปชั่วครู่ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด คุณอมรเป็นสามีฉัน แม่เน้นเสียง เราจดทะเบียนกันถูกต้องตามกฎหมาย ฉันก็เป็นเมียเขา เมียลุงอมรเสียงสั่น เราอยู่กันมาเป็น10 ปี ไปถามใครดูก็ได้ ใครๆก็รู้ แต่ตามกฎหมายฉันเป็นเมียเขาเพียงคนเดียว ไอ้ยา ชี้ชั่วตา ฉันจะกลับไปรอที่โรงแรม แม่ยื่นคำขาด เจ๊ต้องบอกให้คุณอมรไปหาฉันในวันนี้ ไม่งั้นเจ๊จะไม่ได้เห็นหน้าคุณอมรอีกเลย
เราต่างคนต่างเงียบเฉย ขณะนั่งรถสามล้อกลับโรงแรม ผมไม่รู้ว่าแม่คิดอะไรอยู่ในใจ มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ล้วนเป็นเรื่องกระทบความรู้สึกอย่างรุนแรง ตลอดระยะทางนั้น ผมพยายามจะคิดถึงผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ผมเคยรู้จักในวัยเยาว์ ผู้หญิงอ่อนโยน เยือกเย็น และรอคอยผู้ชายคนหนึ่งอย่างใจจดใจจ่อ ผู้หญิงที่ตกเย็นจะพาผมกับหนิงไปนั่งนอกชาน แล้วค่อยๆหวีผมให้หนิงอย่างประณีตซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยสายตาเฝ้ามองไปทางท่าน้ำตลอดเวลา บางวันเราจะนั่งกันอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งหิ่งห้อยตามต้นลำพูชายน้ำ เปล่งแสงเรืองเรืองพริบพราย และยุงฝูงใหญ่ส่งเสียงหึงหึงอยู่รอบข้าง ถึงเดี๋ยวนี้ ผมไม่เคยรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นรอคอยอะไรในช่วงเวลาเหล่านั้น บางทีอาจจะเป็นเพียงผู้ชายสักคนที่หล่อนรู้สึกว่าหล่อนเป็นสมบัติของเขาเท่านั้นเอง ผมแยกกับแม่ที่เชิงบันได แม่ก้าวขึ้นบันไดมุ่งหน้าไปยังห้องพัก ส่วนผมเดินเรื่อยเปื่อยไปตามถนน เมืองทั้งเมืองเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหลังจากต้องเงียบซึมอยู่ใต้ม่านฝน ผู้คนและรถราเคลื่อนไหวไปมาขวักไขว่ เสียงตะโกนโหกเวกขายสินค้าสอดประสานเสียงบีบแตรถอทาง และเสียงเพลงที่เซ็งแซ่จากร้านขายเทปข้างถนน ผมเดินเข้าไปในร้านกาแฟเล็กๆริมทาง ที่แวดล้อมด้วยตึกแถวสมัยใหม่ที่ผุดขึ้นราวดอกเห็ด ผมทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ไม้สามขาไม่มีพนัก พลางสั่งกาแฟเย็นกับซิมแก่ที่เดินกระย่อมกระแยมเข้ามาถาม โต๊ะกาแฟเป็นหินอ่อนคร่ำคร่า คราบกาแฟฝังตัวอยู่ตามลายแตกของเนื้อหิน ทำให้ผมนึกถึงร้านกุ๊กแก่ที่บางรัก ร้านของคนแก่ภายใต้บรรยากาศเก่าๆ พัดลมติดเพดานส่งเสียงครางงึมงำงึมงำ ราวกับจะร้องอุทธรถึงงานหนักที่ตรากตรำมาเป็นเวลานานแสนนาน ผมลุกขึ้นไปขอถุงกระดาษจากซิมแก่ แล้วลงมือร่างสภาพภายในร้านบนที่ว่างของกระดาษด้วยปากกาหมึกแห้ง มันเป็นภาพที่ผมประทับใจมาก และนำไปขยายลงในภาพสีน้ำมันชิ้นแรกของผม โดยตั้งชื่อว่า ฝนตกที่หาดใหญ่ ล้อชื่อเพลง ไม่เคยมีฝนตกที่แคลิฟอร์เนียใต้ ที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนั้น เย็นมากแล้วเมื่อผมกลับถึงโรงแรมอีกครั้ง ผมก้าวเท้าเรื่อยๆไปยังห้องพัก ขยับจะเคาะประตู แต่เสียงที่ล่อนออกมาทำให้ผมชะงัก คุณก็รู้ว่าฉันรอคุณ รอคุณตลอดเวลา ผมรู้ รู้ แต่จะให้ผมทำยังไง นั่นก็เมีย นี่ก็เมีย ทำไมคุณไม่ตัดสินใจอะไรให้มันเด็ดขาดลงไปสักอย่าง ผมยังทำอะไรไม่ได้ ไหนจะลูก ไหนจะผู้คนรอบข้าง ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้รังเกียจลูกๆคุณ ที่ตานัทกับหนิง คุณก็ยังรักแกเหมือนลูกได้ ทำไมฉันจะรักลูกคุณเหมือนลูกตัวเองบ้างไม่ได้ ถ้าคุณมั่นใจการตัดสินใจของตัวเอง ก็ไม่จำเป็นต้องไปแคร์ปากชาวบ้าน อมรคะ ชีวิตคนเรานั้นสั้นนัก ทำไมถึงเอาชะตากรรมของตัวเองไปแขวนไว้กับคนอื่น แล้วปล่อยให้ตัวเองตายลงไป โดยไม่เคยได้สิ่งที่เราเรียกร้องต้องการ ฉันเคยอดทนที่จะอยู่ในฐานะของตัวเองมาตั้งแต่ต้น แต่วันนี้เมื่อฉันพบผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง ฉันก็รู้ว่าฉันอดทนต่อไปไม่ได้ ฉันรู้จักคุณดีกว่าผู้หญิงคนนั้น
รู้ว่าคุณต้องการอะไร รู้ว่าทำอย่างไรคุณถึงจะมีชีวิตที่อบอุ่นเป็นสุข วันหนึ่ง คุณอาจจะมีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แต่คุณไม่อาจที่จะแชร์มันกับคนทุกคนได้ มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่คุณจะร้องไห้หรือหัวเราะกับเขาได้สนิทใจ ทำไมไม่ให้คนคนนั้นเป็นฉันล่ะคะ ผมรักคุณ รักคุณมาก ฉันก็รักคุณ ไม่เคยรักใครเท่านี้มาก่อน ขอเวลาผมหน่อยได้ไหม คุณเข้าใจผมบ้างไหม ผมถอยหลังมาจากประตูเงียบๆ แล้วเดินลงบันไดไปอย่างอ้างว้าง ท้องฟ้าภายนอกมืดมิด แต่ความรู้สึกของผมเหมือนจะมืดมนยิ่งกว่านั้น